สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะไร่รวยสุขนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ แบ่งพื้นที่ในไร่ในสวนของเรานะคะ หรือว่าอาจจะใช้พื้นที่ที่เราปล่อยว่างไว้ยังไม่ได้ทำการเกษตรใดๆนะคะ มาปลูกต้นไม้กันนะคะ ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้นะคะ เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าไม่สามารถประเมินมูลค่าได้นะคะ มีคุณค่าเป็นอนันต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ร่มเงา ให้อากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็ให้สิ่งแวดล้อมที่ดีกับพวกเรานะคะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆคะ การปลูกต้นไม้ทุกวันนี้นะคะ รัฐบาลนะคะได้ออกมาสนับสนุนนะคะ แล้วก็ได้แก้กฎหมายของกรมป่าไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ให้มีคุณค่าให้เกิดคุณค่าสูงสุดกับต้นไม้ที่เราปลูกในพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นต้นไม้ที่เราปลูกในวันนี้ จึงกลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่เราสามารถจะแปลงเป็นเงินเก็บเงินออม เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตยามเราแก่เฒ่าวัยเกษียณได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถที่จะปลูกต้นไม้ไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราได้อีกด้วยค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบการสะสมทองคำกับการสะสมปลูกต้นไม้ในแต่ละปีนะคะ ครูตั๊กว่านะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยใช้ต้นทุนที่น้อยกว่านะคะ เราเริ่มต้นปลูกที่ต้นละราคาไม่กี่บาท ต้นทุนแค่10บาท หรือไม่ก็อาจจะฟรีก็ได้นะคะ ถ้าเราไปเอาที่เขาแจกมาเนาะ ตามที่กรมป่าไม้แจกมานะคะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทองคำนะคะ ยังผันผวนตามราคาที่เปลี่ยนไปตามภาวะเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ ยิ่งนานวันยิ่งเขาโตเท่าไหร่นะคะ มูลค่าของเขายิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะคะ ครูตั๊กว่านะคะ การสะสมการปลูกต้นไม้เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นดียิ่งกว่าสะสมทองคำซะอีกนะคะ นอกจากการปลูกต้นไม้จะกลายมาเป็นเงินออม แล้วก็เป็นส่วนที่จะใช้เลี้ยงดูเราในยามแก่เฒ่ายามเกษียณแล้วนะคะ การปลูกต้นไม้ยังจะช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อย่างมากอีกด้วยนะคะ เช่นในเรื่องของการนะคะ สร้างที่พักอาศัยในไร่ในสวนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนนะคะ กระท่อมเถียงนานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างโรงเรือนเพื่ออนุบาลต้นไม้ที่เป็นต้นเล็กๆเอาไว้นะคะหรืออาจจะเป็นการสร้างเล้าไก่นะคะ คอกหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นการทำรั้วบ้านรั้วสวนนะคะ หรือรั้วไร่รั้วนาของเรานะคะ ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้ต้นไม้ใช้ไม้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากเรานะคะไม่ได้ปลูกเอาไว้ใช้เองเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้จะสูงมากนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยแพงมากๆเลยนะคะ แต่ตรงกันข้ามถ้าหากเรานะคะปลูกไว้ใช้ประโยชน์เราเอาไว้ใช้สอยเองเนี่ยนะคะจะทำให้เราไม่ได้มีต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยนะคะซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรของเราได้มากๆนั่นเองค่ะ และด้วยวิธีการปลูกต้นไม้ที่เอาไว้ใช้สอยเองนะคะก็ทำให้ครูตั๊กได้สร้างเล้าไก่สร้างโรงเรือนนะคะด้วยต้นทุนที่ถูกมากๆนั่นเองนะคะซึ่งครูตั๊กก็ได้แชร์เล้าไก่นะคะด้วยการสร้างจากไม้เก่านะคะ DIY จากไม้เก่าออกไปแล้วนะคะก็หมดแค่ 1,300 บาทเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือที่ไปที่มาเนาะว่าทำไมครูตั๊กสร้างได้ถูกจังนะคะ ที่สำคัญนะคะทุกวันนี้ได้มีการจัดตั้งธนาคารต้นไม้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจที่จะนำต้นไม้ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันวงเงินกู้ที่เพื่อนๆอยากจะนำมาต่อยอดในการทำการเกษตรนะคะเพื่อนๆก็สามารถทำได้เลยนะคะโดยการไปติดต่อสอบถามที่ธนาคารธกส.ได้โดยตรงทุกสาขาเลยนะคะ เมื่อเราฟังประโยชน์ของการปลูกต้นไม้มาพอสมควรแล้วนะคะคราวนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าหากเราจะเริ่มปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยเราจะเริ่มยังไงปลูกที่ไหนปลูกอย่างไรแล้วจะมีการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นทางไหนได้บ้างกันนะคะ ครูตั๊กจะขอเล่านะคะเป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่ทางไร่รวยสุขของเราได้เริ่มปลูกต้นไม้มานะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆลองไปปรับทำในพื้นที่ของเพื่อนๆดูนะคะ เราจะเริ่มจากนะคะคำถามที่ว่าเราจะปลูกที่ไหนดีนะคะ ที่ที่ครูตั๊กนะคะปลูกไม้ยืนต้นนะคะครูตั๊กจะแบ่งออกเป็น2ที่นะคะ ที่แรกคือที่ที่เรายังไม่ได้ใช้ในการทำการเกษตรนะคะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่เราปล่อยทิ้งว่างเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำการนำไม้ยืนต้นลงไปปลูกนะคะ ไม้ยืนต้นที่เรานำมาปลูกนะคะจะเป็นไม้ยืนต้นที่เราสามารถหาได้ง่ายในพื้นที่นะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะไม่มีทุนนะคะก็สามารถที่จะไปรับฟรีได้นะคะโดยไปรับที่กรมป่าไม้ที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่ของเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเขาแจกฟรีทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็ไปรับได้นะคะในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหานะคะทางกรมป่าไม้ก็จะแจกให้ชาวบ้านนะคะเกษตรกรนะคะในช่วงนี้นะคะครูตั๊กเองก็ไปรับมาบางส่วนเหมือนกันนะคะ พื้นที่ส่วนนี้นะคะครูตั๊กก็ได้ปลูกไม้ยืนต้นไปแล้วนะคะ500กว่าต้นในปีที่แล้วนะคะซึ่งการปลูกเนี่ยนะคะครูตั๊กก็จะคละนะคะปลูกค้ากันโดยการเลือกระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะคะมีทั้งโตเร็วโตปานกลางแล้วก็โตช้านะคะ ครูตั๊กจะไล่จากโตเร็วนะคะก็จะเป็นไผ่ยูคาลิปตัสนะคะต่อมาครูตั๊กก็จะปลูกพวกกระถินเทพากระถินนรงค์นะคะ ถัดมาอีกนะคะครูตั๊กก็จะปลูกเป็นต้นสักยางนา ประดู่ไม้แดงนะคะ สุดท้ายคือกลุ่มโตช้าครูตั๊กก็จะปลูกเป็นพะยูงแล้วก็มะค่าโมงนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจในเรื่องของธนาคารต้นไม้นะคะ ก่อนที่จะปลูกต้นไม้ขอให้เพื่อนๆเข้าไปเช็ครายละเอียดข้อมูลด้วยนะคะว่า ต้นไม้ชนิดไหนที่ธนาคารธกส.เขา รับทำสินเชื่อให้นะคะ ซึ่งที่ครูตั๊กดูจะมีทั้งหมดอยู่ 58 ชนิดนะคะ เยอะมากนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะคะ ส่วนพื้นที่ที่2นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เราได้ทำการเกษตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะสำรวจพื้นที่นะคะ ว่าเราพอที่จะนำไม้ยืนต้นไปลงปลูกบริเวณไหนได้บ้างนะคะ โดยครูตั๊กจะเริ่มนะคะ จากการนำไม้สักนะคะ ไปปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ โดยการปลูกห่างแนวรั้วออกมาสัก 2 เมตรนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้เราเติบโตมีกิ่งก้านยื่นออกไปนะคะ ในที่ทางของคนอื่นนั่นเองนะคะ บริเวณอื่นๆนะคะ พ่อของครูตั๊กนะคะ ได้เริ่มปลูกไม้ยืนต้น แทรกเข้าไปในสวนยางสวนปาล์มของเรานะคะ เพราะว่า ต้นปาล์มของเราเนี่ยก็มีอายุมากแล้วนะคะ ก็เลยจะปลูกไม้ยืนต้นแทรกเข้าไปด้วยเลยนะคะ ไร่รวยสุขของเรานะคะ ก็จะจัดสรรแบ่งพื้นที่ไว้ปลูกไม้ยืนต้นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างรายได้กันบ้างนะคะการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเราอยากได้รายได้เร็วเนี่ย เราจะได้จากไม้ที่โตเร็วนะคะ เช่นไผ่ยูคาลิปตัสนะคะ ก็จะสามารถตัดขายสร้างรายได้ได้ตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ แต่ถ้าอยากได้ราคาดีนะคะ จะต้องปล่อยเขาไว้สัก 3-4 ปีนะคะ ก็จะเป็นราคามากกว่านะคะ ส่วนต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ เราคงต้องอาศัยระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะอาจจะ 10 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพยุงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ 20 ปีขึ้นไปกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ การปลูกไม้ยืนต้นเนี่ย เป็นการปลูกเสริมในการทำเกษตรแบบผสมผสานของเราเท่านั้นเองนะคะ ก่อนหน้านั้นอย่าลืมนะคะว่าเราได้ทำการปลูกไม้ผลมะพร้าวน้ำหอมทุเรียนอะโวคาโดเอาไว้แล้วนะคะ ในช่วงระยะที่เรารอไม้ยืนต้นของเราเจริญเติบโต เราก็ยังคงได้ผลผลิตจากไม้ผลของเราอยู่นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากใครไม่อยากรอถึง 10-20 ปีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะขายเป็นไม้ล้อมได้นะคะ แต่ถ้าใครรอได้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะยิ่งนานเท่าไหร่นะคะ มูลค่าของต้นไม้ของเรายิ่งมีมูลค่าสูงมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปแปรรูปขายในภายหลังได้ ตรงนี้จะได้ราคาดีมากๆนะคะ ถ้าเราใจเย็นรอได้นะคะ สำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเรานะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวไร่รวยสุขด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ